ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมครับวันนี้ก็ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็นซิงเกอร์นะครับผมประตูเดียวอาการไม่เย็นครับผมถ้าเหตุมันไม่เย็นครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาดูด้านหลังครับอาการคอมเสียนั้นเป็นยังไงครับผมโอเคครับมาดูด้านหลังด้านหลังครับผมบ้านๆไม่ยากครับผม เดี๋ยวถ้าผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ดูก่อนนะครับเบื้องต้น อ่าเสียบปลั๊กครับแล้วจับคอมดูครับ มันไม่เดินครับมันตืด ตื้อเขาเรียกสั่นตื้อไม่ใช่เดินแบบคอมเดินนะครับนี่ครับ สักพักนะครับเราดูนะครับผมมันตื้ออยู่ครับ ครับตื้ออยู่ครับ อ่าได้ยินเสียงไหมครับเสียงนี้คือการตัดของ overload นะครับผมเขาเรียกว่าคอมกินกระแส นะครับผม <coughs> ถ้าสำหรับบ้านๆทำไงครับถ้าเป็นอาการนี้ออกมาชักปลั๊กก่อนนะครับผมแต่แบบบ้านๆแบบช่างหนูบอดนะครับผมถอดมาก่อนครับถอดรีเลย์ออกมานะครับผม ครับผมถอดรีเลย์ออกมานะครับจำสายไว้จำสีไว้ครับถ้าไม่จำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ตัวนี้มันมี cap start ครับผม <coughs> เบื้องต้นของรีเลย์นั้น ขยับดูก่อนครับบ้านๆ <coughs> ครับผมไม่ดัง ไม่ดังไม่ถึงไม่เสียนะครับผมแต่บางทีไม่ดังมันก็เสียได้แต่บ้านๆจะลองดูก่อนก็ได้เบื้องต้นไม่ดังไม่มีเครื่องวัด เราก็เปลี่ยนดูได้ครับผมตัวนี้ตัวใหม่นะครับผม นี่ครับตัวใหม่ แล้วผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็เสียบตามแนวแนวเดิมครับผมสีฟ้าได้อยู่ที่หลักเลขห้าถ้าถ่ายรูปไว้ก็ตามที่ถ่ายรูปไว้นะครับผม เสียบเข้าไปครับ แต่ปัญหานี้ <coughs> overload ไม่ต้องนะครับ เสียงแป๊กแป๊กแสดง overload มันทำงานนะครับผม เสียบปลั๊กไปครับ ไอเสียบครับเท้าดีเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเดิมครับผม แล้วฟังให้ให้เสียงนี้ดังแป๊กขึ้นมาก่อนนะครับเสียงเสียงของ overload สักพักนะครับให้เขาเด้งตัวขึ้นมาก่อนกัดจากการตัดกระแสก่อนครับแต่ช้าสักหน่อยครับมันร้อนครับผม เพราะว่า มันตัดกระแสกันเวลาไฟดับแล้วต่อเลยอ่าได้ยินเสียงไหมครับถ้าไม่มีตัวนี้ถ้าเกิดไฟมันตัดทีบ่อยๆชุบตัวนี้เป็นตัวต้านหน่วงเขาเรียกตัวหน่วงไม่ให้ไม่ต่อไฟให้คอมเดินก่อนครับผมเพราะคอมมันร้อนอยู่ตัวนี้ทำหน้าที่ตัดไฟกระแสไฟกันคอม เกิดการเสียหายได้นะครับผมอ่าโอเคครับตอนนี้มันตัดคืนลงมาแล้วเราเสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กใหม่นะครับ อ่าโอเคเห็นไหมครับ ไม่เดินเห็นไหมครับ ถ้าคอมไม่เดินครับ เราที่ถอดปลั๊กเลยครับเดี๋ยวรีเลย์มันก็จะตัดเดี๋ยวดูดูกันได้ครับเดี๋ยว overload มันก็จะตัด ได้ยินไหมครับ ถ้าอาการนี้ถ้าแบบบ้านๆถอดปลั๊กก่อนครับ ให้เปลี่ยนให้สรุปได้เลยครับไม่ใช่เปลี่ยนครับบ้านๆเปลี่ยนคอมทันทีครับเขาเรียกคอมเสียแต่พูดง่ายว่าแล้วแต่ถ้า บ้านๆไม่เป็นช่างอยู่แล้วครับผมตัดสินใจเองครับระหว่างซ่อมเปลี่ยนคอมก็ซื้อใหม่ก็ได้อยู่ที่การตัดสินใจว่าจะส่งช่างซ่อมหรือไม่ซ่อมจะซื้อใหม่ก็ได้ครับผมอย่างนี้เขาให้รู้ง่ายๆว่าอาการนี้หมายถึงว่าคอมเสียนะครับผมเดี๋ยวต่อไปช่างหนูจะ ทำให้ดูแบบสำหรับช่างใหม่บางท่านยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็ตรวจเช็ควัดกระแสดูนะครับผม วัดกระแสดูว่าตัวนี้สาเหตุที่คอมเสียนั้นมันเป็นเพราะอะไรครับเขาเรียกว่ากระแสมันเกินนะครับผมลองกินกระแสเท่าไหร่ครับรอมันตัดแป๊กก่อนนะครับผม นี่ครับโอเคดูกระแสตรงนี้เห็นไหมครับกระแสไฟฟ้าของเขา ศูนย์จุดสี่เจ็ด แอมป์ นะครับผม เดี๋ <coughs> ยวเราจะลองมาให้มันตัดคลายก่อนครับแล้วมาจับกระแสดูนะครับง่ายๆครับผมอันนี้เราก็ตั้ง ตั้งไว้ตรงที่เลขของนี้เลขยี่สิบแอมป์นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้มันตัดก่อนนะครับผมสักพักนึงครับ ให้มันตัดแล้วเราคีบไปตรงนี้ตำแหน่งของสายไฟนะครับที่เราเสียบไว้ นี่ครับเราลองเสียบสีฟ้านี่ก่อน งับไว้ครับงับไว้เฉพาะนะครับผมอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวถ้าเราเสียบแล้วตัวเลขมันสูงขึ้นไปเกิน ศูนย์จุดสี่เจ็ด แอมป์ถ้าเกินนี้แสดงว่า คอมเสียแน่นอนครับผมนี่สำหรับคือเป็นการชี้แนะเป็นแนวทางสำหรับช่าง หัดทำหรือนำเครื่องอุปกรณ์เนี้ยมาเช็คว่ากระแสมันเท่าไหร่ครับผมแต่สำหรับผมจะไม่ค่อยสนใจเรื่องกระแสเท่าไหร่นะครับผมอาศัยประสบการณ์นะครับถ้าอาการนี้บ้านๆสรุปไปเลยครับเปลี่ยนคอมเดี๋ยวให้ตัดมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูว่ากระแสนี้เท่าไหร่ มาได้ยินครับเสียงเด้งนะครับ ถ้าเด้งแล้วดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม อ่าเสียบปลั๊กนะครับ ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ากระแสมันเกินนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้ามันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับผมเห็นไหมครับ กระแสมันจะขึ้นอย่างนี้คือคอมเสียแน่นอนครับผม เห็นไหมครับเกินร้อยร้อยเกินเพิ่งได้ว่าเกินจัดมันมันน็อตคือคอมมันช็อตตัวเองนะครับผม โอเคนะครับอ่าโอเคถอดปลั๊กก่อนนะครับผม ก็คือสรุปง่ายๆเลยครับผมสำหรับตู้เย็นตัวนี้ครับผม ถ้าบ้านๆแบบที่หนูบอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กด้านหลังคอมให้เปลี่ยนรีเลย์ดู ถ้าเปลี่ยนรีเลย์แล้วคอมไม่เดิน แสดงว่าคอมเสียครับผมส่งช่างตรวจเช็ค ถ้าจะซ่อมก็ส่งส่งให้ช่างซ่อมเปลี่ยนคอมได้เลยครับผมกับวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับผมแบบบ้านของช่างหนูนะครับ ถ้าอาการคอมเสียจะเป็นอย่างนี้สาเหตุที่มันไม่เย็นครับผมมันมีสองประเด็นหลายประเด็นอยู่ว่าคอมเดินไม่เย็นอันนี้คือตัวนี้คือคอมไม่เดินมันก็จะไม่เย็นครับผมคือการคอมเสียกินกระแสนะครับผมแค่นี้นะครับช่างหนูขอฝากกดไลค์กดติดตามช่างหนูวิเศษด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมง่ายๆครับสรุปตัวนี้เปลี่ยนคอมครับผม
K I D I D I D I K I D I D I K I D I D I D I K I D I D I.